นี่บนเวทีนะครับคนละวงนะครับหน้านี่วงนี้วงแข้งนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
เขาอนุญาตแนะนำพิษครับได้กับมานังตีกลองอยู่แล้วเป็นน้องบ้าวของครูเช่าชื่อน้องออสลูกโนราตบมือสักลังพี่น้องครับคนนี้เป็นขูบารมีนั่งหนองเดียวคนทำดนตรีเพลงลมหายใจปลายดำควานและคนทำดนตรีหนองเดียวทั้งชุดพี่น้องครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับครูเชาโช
ครับ ครับ ครับ
และก็โอกาสจากนี้ไปความบันเทิงพี่น้องครับหลังจากเลโนราไปแล้วเขาบอกโนราต้องขู่กับนายพรานจัง
ครับ
วันนี้เราไปเชิญนายพรานมาจากเถือกเขาบรรทัด
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เถือกเขาบรรทัดกระตุกแถวทางป้าทำท่าว่าอีเม็ดแล้วมันกันอยู่ไม่ได้ครับ
ครับ
ลบมานครศรีธรรมราชโอกาสนี้ไม่เสียเวลาก็รอยยิ้มวันวันเสียงประมือต้อนรับนายพรานจากโนราวิเชียรศรชัยครับ
ขอบคุณครูเชาโชนะครับ และก็ทีมงาน ที่ได้มอบโอกาสดีๆตรงนี้นะครับให้กับทีมงานมโนราไข่เหลี่ยมศรชัย ต่อไปนี้ชมนายพรานโชว์ครับ เป็นการโชว์นายพรานในรูปแบบสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าท่าทางการเต้น เป็นนายพรานที่แปลกไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันเว้ย ไอ้ยะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะ เฮ้ย เห็นไหมครับนายพรานสมัยใหม่นะครับ ท่าเต้นแตกต่างจากสมัยก่อนหรือว่าคณะอื่นนะครับ ที่เขายังสืบทอด ในความเป็นโบราณอยู่ ส่วนของโมราไกเลียมซ่อนใจนะครับความเป็นโบราณเราก็ไม่ได้ละทิ้ง แต่เราเป็นการผสมผสานนะครับ เพื่อที่จะให้ คนรุ่นใหม่ เด็กๆได้เร็วนะครับ เกิดความ อยากเล่นะครับเกิดความตื่นเต้นขึ้นมามากขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่อีกหนึ่งศิลปะพื้นบ้านของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่เราได้นำมาผสมผสานกับท่าเต้นของนายพรานนะครับเขาเรียกว่าลิเกฮูลูอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วันนี้นะครับคาดไม่ได้ต้องขอบคุณนะครับพี่ไข่นุยกุยข้าวด้วยนะครับ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย และต้องขอบคุณนะครับแม่งานใหญ่ที่จัดงานในครั้งนี้นะครับ โดย คุณต่อพัฒสอนสิรินะครับ เฮ้ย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  รอยยิ้มและเสียงปรบมือครูเชา ต้อนรับครับ มโนราไข่เหลี่ยมซ่อนชัยครับ
ชาติ มันอยู่นี่นี่น้องเป้ากูเช่าวัน
ว้า เอ้ เอ้ยเออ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 
ก็ว่ากันว่าโนราใครเลี้ยงรำโนราสวยที่สุดในโลกเลย
ฮัลโหล
นี่แหละ
อ๋อ
น้องบ่าวผม
ว้า เฮ้ย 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 เออ
ก็ว่ากันว่า
ว้า
หน้าตาดีที่สุดเลย
อันนึง
น้องบ่าวผม
ที่บอกว่าตัวเองหน้าตาดีเหมือนกันเลย แม่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นท่าเยืองละครเป็นการผสมผสานระหว่างท่าโนรากับท่าลิเกครับ
เฮ้
ฮะ
นี่ได้รางวัลรำดีว่านี่เหล่า
อ๋อแน่นอน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยจะเฮ้ยจะ คุณต่อมองขึ้นมาบนเวทีไกลๆจะนับว่ากี่คน <laughs> เอ้ยไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ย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 
เฮ้ เฮ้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 
ไอ้ได้ ไอ้ได้
ไอ้ย่า
สวย
เขาให้รางวัล
ให้เราไอ้ยะ ที่จริงคุณโตครับที่จริงไม่ต้องให้รางวัลเวลาการรำเสียสมาธิครับ
เออไอ้ย่า
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียนะ
ควักผีควักผีควักผี
วัว
ไอ้นี่ให้ใครครับ ไอ้นี่ให้ครูโชว์ใช่ไหมครับ ฮะ
ให้ลูก
ให้น้องๆ
แบ่งกันแบ่งกัน
เราห้าคนห้าคนนะ1,000 ควักผีควักผี
อ๋อ สี่คนน้อง อ๋อรวมคนหนึ่งกัน
ไอ้ควักผีควักผีเนี่ยไม่ใบใช้เลย กราบเท้า เจ้าเมืองนครปีที่แล้วควักผีควักผีสู้นไปมื้อหน้า
แต่แรง
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาแต่กูว่าต้องควักผีควักผีล่ะ
ควักผีควักผี
เดี๋ยวเราไม่เป็นไรกัน
นี่ครูโชโชนะบอกก่อนนะควัก
ครู เสียเปรียบตรงนั้นเลยเรา
มันเกี่ยวอะไรกับครูเจ้าโช
เอาวงเรา
อ๋อฮัลโหลก็
เจตอครับทีหลังเวลาให้อย่าให้บนเวทีให้ข้างหลังนะครับ
คุณตอแกเป็นคนเปิดเผยพี่น้องครับมีรายการลำโดราเลยไหมครับ
เล่ครับเล่
ปรบมือดังๆ
โชว์ ว้า มาแล่ชุดนี้นะครับการรำเพลงทับ ครูเชาเคยเห็นไหมครับการรำเพลงทับ ไม่เคยเห็นนะแล่แล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไอ้ยะเฮ้ย เฮ้ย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 เอ้ย โอ้ เอาข้ามาไหม ไอ้ยะเออ ข้ามาตาข้ามาตาข้ามาตายับข้ามาตา ไอ้ยะเออเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ร้อยเว้ยลูกกูเราเด็กๆพี่กับ เล่ตา เออ ครูชาวเออเป็นลมเสียแล้ว โอ้ยยัวขึ้นมาลูกยัวขึ้นมายัวขึ้นมา ได้ยินเสียงทับไม่ได้ครับได้ยินเสียงทับต้องขึ้น เฮ้เฮ้ เออเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
จอย
เดโดรามึงไงลูกโค
เลยไปแย่งทับมันสวยแล้วเอ้ามาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้แล้วว่า โอ้
ใครลูกคูใครโนราวะ
โอ้รักนี้โอ้งาม โอ้งามไม่งามให้เมเลกันเอาเองตา ว่าเคยเลี่ยมแล้วงามไหม
เดโดรา
อ่ะเรา
สู้ลูกโค
ว่ามั่ง
ครับสวัสดีครับผมไข่เหลี่ยมซ่อนชัยนะครับได้มีโอกาสมารำตรงนี้นะครับถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่
เด็กใครเลี่ยมมึงไงลูกโค เอาละ
อ้าว
ลืม
โอ้นี่ทำให้เราชงเม็ดเร็ว โอ้ยบายออกบายใจครับขอบพระคุณและครับสวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
จอย
นี่แสดงว่างานนี้หนักบุญจริงๆ
ครับผม
หลายคนมาด้วยความศรัทธา
ครับ
หลายคนมาด้วยความตั้งใจจริง
นั่นแหละ
ในงานกราบเท้าเจ้าเมืองนครปีนี้เป็นครั้งที่2ครับพี่น้องครับปีที่แล้วใครมามั่งยกมือขึ้นที่ ว้า ครับครับครับคุณเดี๋ยวคุณต่อไม่ต้องยกก็ได้นะครับ
<laughs> แกอยากมีส่วนรวมเนี่ย
เพราะว่าคุณต่อแกต้องมาทุกปีอยู่แล้ว
แน่เลย
ถ้าแกไม่มาโรยหลับคารัดที่ใคร
<laughs>
คุณต่ออย่างเหมือนเดิมนะครับและก็ขอบพระคุณครอบครัวของคุณต่อด้วยขอบคุณเสียด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับคนจีน <laughs> บายเฉยโอ้นุกคุณแม่ก็จำได้หน้าเวทีน่ารักมาก
อัน
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
ด้วย อ้วนเหมือนเดิมครับ
เลยแต่โยแกตา
ไปตักเรื่องอื่นไม่ได้ตักเรื่องอ้วน
ยังช่วยเหมือนเดิม
ครับผม
นี่ช่วงนี้เป็นช่วงมโนรา
ครับ
วันนี้ไล่คนว่ามาทำพลือกันมาด้วยความเชื่อครับปีที่แล้วน้องไข่เลี่ยมข้อประทานโทษความลำบากยังมีมาปีนี้เรารู้สึกว่าอะไรมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
นั่น
ดีจริงๆ
ครับ
แต่ที่อะ
เห็นว่างานโนราอาติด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 เลย
ทางดี
ติดงาน
ติดธนาคาร
ครูเช่าจัดแรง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 
เล่งเล่น
นักเลง
<laughs>
พี่น้องครับเล็กปีก่อนโนราไข่เลี่ยมพี่น้อง
ครับ
นะครับพี่น้องก็รู้จักดีเลยครับเป็นลูกโนราวิเชียรส้นใจเป็นน้องบ้าของเอกชัย
มัน
อาเก้รถกระลำบากพี่น้องครับมากราบ
ครับ
ลำบาก
เจ้าเมืองทีเดียวพี่น้องนู่รถทัวร์ พี่น้องคันเดียวรุ่ม
สูง
ปีนี้ดีขึ้นพี่ครูเช่า
ดีขึ้น
ปีนี้ได้มีโอกาสสร้างรถทัวร์ก็8 ล้าน8 ล้าน8 ล้านรถ
โบอะไรกับโบครับ
บายใจลุดเลวลุดเลว
อ๋อเถอะ
ลุดอะไรครับ
ประตูลุดเลว
ประตูลูกกระโมก็เลยอ่ะ
นี่ขีดพิษเลวที่ซื้อรถทัวร์
ใช่อ่ะ
โดล่ารับคืนไม่กี่หมื่นหมดกับค่าน้ำมันรถเกือบวันช่องหมื่น แล้วลำบากพี่น้องวางนี่หันไปข้างซ้ายหันไปข้างขวาไอ้มันเพ่ง
เฮ้ย เฮ้ยมันเป้งนะวัด
มันแพง
ครูเจ้าครับมันเป้งครับผมกลับบ้านก่อนผมกลับบ้านก่อนครับ
ใช่ครับ
รับเลยอ่ะ
ก็ไปปลูกมัน
เอ้ย คนละ
ได้ละ
ไอ้ที่แรงมันใส่รถใส่รถ
แล้วบ้านผมก็เอาได้รถนี่มาใกล้ลาดหัวอิฐนี่
ไอ้ยา
โอ้
ได้แล้ว
ที่แรงนี่มันลิดมันลิด
ไอ้นี่การรีดไม่รีดแล้วตัวนี้กินต่างเปลือก
ร้อยและน้องบ้าเรา
โอ้เล่ที่พูดยังไม่เข้าใจ
ไอ้เลย
ว่ามันล่ามันล่า
ไอ้นี่ก็มันหัวมันล่านี่ก็ไอ้ก็ต้มกินกันอยู่นี่
มันล่า
ไอ้นี่ก็มันล่าเลย
ล่าเลย
อะหัวมันล่า
เราจริงจัดผ้าไปช่วยแล้ว ขอบคุณมากวันนี้อีกสักครูตัวเดียวยังมีน้องเดียว
ครับ
น้องเดียว
น้องเดียวว่าพี่เลี้ยมเปิดลึกกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวพี่เลี้ยมช่วยลาคิดช่วยลาคิดก็ไปทานโตเดียวว่าพี่มาที่นี่ปีนี้สิพ้นได้แล้ว อย่าว่าแต่ลาไอ้น้องก็ผีอ้วกอีแตกแล้ว การแสดงคืนนี้ยาวนาน
ครับ
ยาวนาน
ถ้าว่าบอสไปหมากตัวเดียวพี่น้องจะหยุดเยื้อหลายหน้าใจเลยดีไหม
เอา
ลูกคูพุด เก้าอี้เก้าอี้ ชาอยู่ไม่ได้ บทเอ่ย บทเอ่ยบทนางบทเอ่ยบทนางถึงที่ถึงทางน่าจะวางไว้
น้องเอ้ยบนนางถึงที่ถึงทางจะวางไว้
โอ้ญาติกาและทางไล่โอ้ญาติกาและทางไล่ บทกดไว้และพอได้ฟัง
น้องเอ้ยทางไล่บนอดไว้พอได้ฟัง
ว่าขึ้นลงจากไกลแม่แล้วเจวเจวจะร้องไห้สั่ง
น้องเอ้ยแม่แล้วเจ้าเจ้าจะร้องไห้สั่ง
โอ้ญาติกาบรรดานางและผู้ดูฟังเสียก่อนนะ
น้องเอ้ยมานั่งและผู้ดูฟังเสียก่อนนะ
โอ้นานอานิดแล้วอานะโอ้นานอานิดแล้วอานะสัญญาวายาติกา
น้องเอ้ยอานาตยาวายาติกา
ตัวผมเบิกหน้ามายินดีปรีดาลาพี่น้อง
น้องเอ้ยมาหน้ามายินดีปรีดาลาพี่น้อง
กงในไม่ครบก็ไม่คัน
ไม่คัน
กงในไม่ครบก็ไม่คัน
ไม่คัน
เจโตช่วยจัดช่วยซองก็พี่น้องก็พร้อมกันหมดสิ้น
น้องเอ้ยช่วยต้อนพี่น้องก็พร้อมกันหมดสิ้น
หาในแพ้แล้วแดนดิน
แดนดิน
หาในแพ้แดนดินเรียบเลมาซะแล้วยังไม่เหมือน
น้องเอ้ยแดนดินเรียบเลมาซะแล้วยังไม่เหมือน
ไหว้พ่อทองแม่ทองไรจุกอยู่ให้สนุกไปทุกเรือน
น้องเอ้ยทองไหลจุกอยู่ให้สนุกไปทุกเรือน
น้ำใจหาในไม้ไข่เหมือนก็เชิญตกยกกันเข้ามา
น้องเอ้ยในเมืองก็เชิญมดยกเข้ามา
นี่ชาวนครที่นี่
ที่นี่
ชาวที่น้องปีนี้
ที่นี่
เลตาโด นางเลชาตรีกันแน่นะ
น้องเอ้ยที่นี่แลชาตรีกันแน่นะ
เอาว่าคุณโตกับบูชา
บูชา
โดคุณโตกับบูชา
บูชา
ให้เลี่ยมโนราก็บูชาไป
น้องเอ้ยบูชาให้เลี้ยมโนราบูชาไป
เอาว่าตลอดและครอบครัวเอาว่าตลอดและครอบครัว
ครอบครัว ครอบครัว
ยกมือท่วมหัวไม่พักใส
น้องเอ้ยครอบครัวยกมือท่วมหัวไม่พักใส
ให้เลี่ยมโนราก็บูชาไปทั้งมิตรทั้งไม่ที่เข้ามา
น้องเอ้ยบูชาไปทั้งมิตรทั้งไม่ที่เข้ามา
ขอบคุณครูเชาคืนนี้
คืนนี้
ขอบคุณครูเชาคืนนี้
คืนนี้
ให้เลี่ยมชาตรีก็ไว้ฮะ
น้องเอ้ยคืนนี้เลี้ยมชาตรีไว้
เอาว่าพี่โดสู้กันยาเลโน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 เอาว่าพี่ฟื้นและเข้ามา
เข้ามา
เอาว่าพี่ฟื้นก็เข้ามา
เข้ามา
ให้เลี่ยมโนราและไว้ทานไป
น้องเอ้ยเข้ามาให้เลี้ยมโนราไว้ทานไป
ยังมีหลายคนหลายทาง
หลายทาง
ยังมีหลายคนหลายทางดีเจช้างก็โยไว้
น้องเอ้ยทางดีเจช้างก็ยอไว้
หลายคนหลายทานบูชาไปให้เลี่ยมสอนใจและก็ไว้ฮะ
น้องเอ้ยได้ไปเลี้ยมสอนใจแล้วไว้
หัวหน้าอโซละโมโทให้เลี่ยมน้องวันที่เข้ามา
น้องเอ้ยก็หมอทองเลี้ยมน้องอยู่เข้ามา
หลายคนหลายทานกันเลยนะให้ลุยพี่ทักบูชาไป
น้องเอ้ยพี่นาไปลุยบูชาบูชาไป
นั่งแลให้เลี่ยม โนรา
โนรา
นั่งแลไข่เหลี่ยมโนรา
โนรา
แล้วกราบวันทาบูชาไว้
น้องเอ๋ยโนราได้รับวันทาบูชาไว้
นั่งแลนานๆและอย่าพลักไซไข่เหลี่ยมศรชัยกราบบูชา
น้องเอ๋ยอย่าพลักไซไข่เหลี่ยมศรชัยบูชา
นี่บารมีและศักดิ์สิทธิ์นี่บารมีและศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์รักเมืองนี้แหละเลตะโด เจ้าเมืองเอ๋ย กราบไหว้มิตรยืนไหว้ฮะ
น้องเอ๋ยน้องยืนไหว้มิตรไหว้
สำหรับชักนี้เลี่ยมโนรา
โนรา
สำหรับชักนี้เลี่ยมโนรา
โนรา
ไม่นานแม่จะออกมาโชว์
น้องเอ๋ยโนราไม่นานแม่จะแล้วออกมาโชว์
แล้วว่าโอรักนะโอ งาม งามไม่งามไม่แม่เลยว่าใครเลี่ยมงามงาม นะผู้โชว์นะ ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ก็เรียกว่าเป็นการลายหน้าแจปกติโนรานี่ต้องว่ากลอนหนังกูเช่า
ก่อนนั่งกันเรา
กลอนนี่มีไล่กลอน
ก่อนนั่ง
กลอนหนังกลอนซี่กลอนลายหน้าแจมีหมด
โอ้
ยังลาวชังนึงให้เติมชัง
เติมชัง
สองชังให้เติมมา
เติมมา
เติมคนเติมลา400 500 นุ่มนุ่มสาวสาวเบาเบาหน่อยหน่อย400 500มานั่งพัดนั่งวีพัดโบกอย่ามอนโอนของเจ้าบุรีพัดโบกพัดวีวีซ้ายวีขวาร้องเรียกไว้เว้ยให้ชาเอ้ยให้เข้ามาไม่นานข้าจะลาไปเอ้ย
อันนี้ก่อนได้ปะนี่ครับ
ไอ้นี่เรียกว่ากลอนลายหน้าแจ
ก่อนลายหน้าเต
กลอนชาขัวหม้อขัวเช่า
ครับ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาหลานมาด้วย
อายะ
เอามาฝากพี่น้องครับปรบมือดังๆกับโดรา ศักดิ์สิทธิ์ศรชัย
ว่านี่พี่น้องเอ้ยน้องเคยเลี้ยงแกเร็วรำโนราไม่ไก่รอดผ่าลาดมารำจังหวะอีก
จริงจริงกับครูเจ้าเออจริงอะไร
ลำเลยโดราโชดโชด
ไอ้ยา เฮ้ยวนเหมือนพระเอกโนราเลยพี่น้องครับ
อันนี้อนาคตอนาคต
นี่ชื่ออะไรก็
โนราศักดิ์สิทธิ์ศรชัย
โนราศักดิ์สิทธิ์ศรชัยครับ ฝากกันพี่น้องเอ้ยคนนี้ก็ได้ไว้ครับครับ
ร้อยอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
คนละศักดิ์สิทธิ์
ไอ้นั่น เจอครับเจอ
โสดสวยสวย ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆอยากให้รำแต่การแสดงคืนนี้ยาว
ครับ
ยาววันนี้ก็อนุญาตมาให้ควักเนื้อควักตัวครับพี่น้อง
ครับผม
ล้านบ่าวล้านบ่าว
วะ
สวัสดีคุณต่อคุณต่อครับหวัดดีเสียหวัดดีเสียครับครับคุณต่อครับเด็กวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ แกรูดไม่ทัน
ครับ
ล้านบ่าว
ลั่นเบา
เอกก็นำเชิญนางอิดไม่ใช่คุยกูเชาเวอร์
ปันหรือน้องครับ
พี่บ่าวที่น่ารักครับนี่ช่องคนนี้เป็นผีกับน้อง
ครับ
ไอ้เท่านี้เป็นผี
ครับ
ข้องไอ้เท่านี้
นาน
ครับ
นู่นรับรางวัลรับรางวัลโอ้ลบไปไหมลบไปไหมโอ้ ครับ
ไม่เปลือคุณต่อค่ายคอนโดรอยว่าห้องเหลวเดี๋ยว
ขอบพระคุณหมาคุณตอนี่แกคนใจดี
เอาแต่ว่าคุณต่อคนนี้ป่าบินมาไม่ครับพอไก่เลี้ยมมันไม่ได้ป้อนที่ครับ
ไม่ได้วางมัดจำที่กับขอบคุณหมาขอบคุณคุณต่อครับอุ้ยตายครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับนะควักผีควักผี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวย ครับครับ
ควักผีควักผี
คืนนี้แม่ประนอมหลับสับแน่นอน เงียบไปข้างหน้าไอ้นี่กับล้านบ่าวเหมือนกัน
ครับ
ลั่นเบา
ครับ นี่ชื่อว่าพิษณุ
ครับผม
ครับ
ไอ้นี่ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์
นั่น
เป็นผีกับน้อง
ครับ
ไอ้เท่านี้เป็นผี ห้องไอ้เท่านี้ ถึงชวนไอ้เท่านี้เป็นน้องห้องไอ้เท่านี้ ถึงชวนไอ้เท่านี้กับไอ้เท่านี้มันเป็นล้านห้องไอ้ตัวนี้ ถึงชวนไอ้ตัวนี้ก็เป็นอาห้องไอ้โบนี้ เข้าใจไหมโบนวล
โอ้ยตายควางมันเล็กครับ
ครับ
ในคนไหนเป็นผี
ผมครับ
คนไหนเป็นน้อง
ผมครับ
ไอ้ชัดเจนคนไหนเป็นผี
ผมครับ
คนไหนเป็นน้อง
ผมครับ
คนไหนเป็นอา ผมครับ ในคนไหนเป็นเอด
เฮ้ย ก็ว่าเป็นเอส
เอาได้ยินคนได้พระเอก
ไอ้ยา
ว่างนี้
ไอ้ยา
ทำเพลงแล้วพี่น้อง
ครับผม
ว่างนี้คว้าก็อยู่กับบริษัทเคโอไว้
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีเพลงแล้ว ลองเพลงช่วย
ได้ครับ
ปลอจังเลย
ยังไม่ลง
ยัง กู
รักอยู่ดีๆเธอมีผู้ชายอีกคนเป็นเด็กโรงเรียนช่างกลแม่หน้ามนเปลี่ยนใจ แปรผัน มันเจ็บน้องเฮอเห็นเธอกับเขารักกันสองคนไม่ได้ทั้งวันมือไม้มันสั่นที่เปลี่ยมไม่ได้
เอ๊ เราสร้างคนนี้กัน เราสร้างกัน ไอ้หนูอยู่อะไรก็ K
KOY
ไอ้นี่พาไปอยู่เหมือนกันเลยครับ
KOY
ICU
Y
ชิสนุ อย่าเสียชื่อน้อง พี่สร้างนักร้องดังมาหลายคนแล้วน้อง พี่สนุร้องโชว์ไปเลย
เกิดเป็น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้อย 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 มิกเสียงให้ดีนะ น้องบ่าวครูเชา
เกิดเป็นชายไทย หัวใจมันต้องรักชาติ ไม่เคยขี้ขลาด เพื่อชาติทำได้ทุกสิ่ง และนึกถึงเรื่องราว ก่อนเก่าเราแค้นจริงๆ พม่าเขายิง ฆ่าคนไทยและตายไปหลายคน ไปเที่ยวระนอง ชาติของและพบกับสาวพม่า นี่ความแค้นขึ้นตา ใครว่าเราก็ไม่สน แล้วได้โอกาสดี ทำทีอีฟันหน้ามน เอาเธอร้องตะโกน ใจเย็นๆ ละฉันเป็นน้องนาย เอาน้องนายน้องไทย อันนี้
ตัวเองบ้าแล้วอะไร
เฮ้ย เอาเพลงตลาด เพลงตลาด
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 เธอคือหนึ่ง
ว้าว
บอกไปซะ
หนึ่งในดวงใจ ดังดาวพราวพราย ส่องทางให้ใจเสมอ
เพลงตลาด
ก็เราก็มีเพลงตลาด โชว์ไปเลย
ผมแม่บัดดี้กู หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอ ที่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธอเป็นประจำ ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ ไม่รู้จะทำยังไง โย อยากมีเธออยู่เคียงข้างกาย เธอเป็นคน เจอตัวยังไม่มีผู้ใดไหน ก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
น้องบ่าวผม
ครับ
เฮ้ย อย่าไปสนใจ
ครับ
เผลอแป๊บเดียวเป็นน้องครูเชาแล้ว <laughs> ต่อเดี๋ยวครูเชา ไข่เหลี่ยมลงล่างเวที อย่าเรียกเราว่าน้องนะ
ว่า หน่อยใจ
เป็นโนราต้องขับบทขับกลอนสักนิดลูก
ได้ครับ
เอามาฝากพี่น้องเลย ว่ากลอนสอนน้องๆ
เขาขับกลอน เดี๋ยวเราขับรถของคุณนะ
ปาเจโร่
ต้องไหนว่าในประเทศไม่ต้องดาวน์เลย
เอาว่าไม่ต้องดาวน์ออก
โอ้ ไม่เกี่ยวกัน ยืนโอบโอดโฆษณาแล้วภาษาถิ่น ศาสตร์และศิลป์ของชาวใต้ไว้กว้าง
หลานบ่าว หลานบ่าว
นั่น นั่น นั่น
เอ้ย ไม่เท่าเด้อ
จบการรำทำท่าของชาตรี ในฉากนี้ผมว่าวอนเป็นกลอนหนัง
ล้านบาว
นั่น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  โยจัง
ไหว้เจ้าภาพกราบเจ้างานท่านผู้ฟังผมร้องสั่งถึงหนุ่มสาวได้เข้าใจน้องนะได้เข้าใจ
มีความโอ้ย มีความหมายครับมีความหมาย
เป็นผู้หญิงอย่าละทิ้งคุณละสตรีอย่าเห็นดีเห็นงามตามสมัยน้องนาตามสมัย
ไม่เท่าเด้
ฟังไว้ให้ดีๆหน่อย
อไม่เท่าเด้อเชื่อพี่แต่น้อง
เอาตากับผมเชื่อ
ว่าไป